สถานีวิทยุบริการชุมชนแดนน้ำถิ่นปลาร่วมกับครอบครัว หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ขอเชิญท่านผู้ฟังร่วมงานประเพณีสงกรานต์ทอดผ้าป่าแลนสู่คลื่นใจแดนน้ำถิ่นปลาเพื่อหาทุนทรัพย์ปรับปรุงและพัฒนาสถานีวิทยุบริการชุมชนแดนน้ำถิ่นปลาเพื่อให้เป็นวิทยุที่บริการชุมชนบริการข่าวสารให้ผู้ฟังมีความสุขมีรอยยิ้มรู้ทันข่าวสารที่เกิดขึ้นในชุมชนวันพุธที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิบนาฬิกาเป็นต้นไปพิธีสรงน้ำพระรดน้ำขอพรปะแป้งเล่นน้ำพิธีทอดผ้าป่าแลนสู่คลื่นใจแดนน้ำถิ่นปลาผ้าป่าบ่มีซ่องผ้าป่าที่มาด้วยใจของครอบครัว หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์สนุกสนานกับดนตรีเวทีอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งใหญ่ในรอบปี อย่าลืมเด้อมารวมทำบุญมารวมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา มารวมกินข้าวปลา มารวมงานสงกรานต์ปะแป้งเล่นน้ำกับครอบครัว หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุบริการชุมชนแดนน้ำถิ่นปลาบ้านท่าตูมตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
สงกรานต์สนุกสนานชื่นบานทั่วไทย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปะแป้งน้ำหอมไทยทำบุญปีใหม่ของไทยโบราณ